ครับสวัสดีครับ พบกับ สองบ่าวอั๋นวิถีไทบ้านที่เราเหมือนเดิมครับ นี่พาพี่พาน้อง ผู้ใดสนใจเฮ็ด ตุ้มปลาไหลครับ บ่าวอั๋น สานง่ายเบิ่งเนาะ แต่ว่าคลิปนี้ บ่าวอั๋นสิ พามาเฮ็ดเป็นตุ่มเลยครับอันนี้ จาก วัสดุเหลือใช้ครับ จากแกลลอนครับ นี่คือแกลลอนยาฆ่าหญ้าครับ ถ้าบ่มีแกลลอนยาฆ่าหญ้าก็ใส่แกลลอนอื่นก็ได้ครับ ที่มันเป็น รูปทรงหรือว่าลักษณะแบบนี้แหละครับ ล้างซะก่อน แล้วเราก็มาเฮ็ด เจาะ เป็นตุ้มปลาไหลครับบ่ต้องสานบ่ต้องหาไม้ไผ่ไม้หยังมาเหลาสานหรอกครับ เพราะแต่ว่าเราได้ง่ากับแกลลอนเราก็สามารถ เฮ็ดเป็นตุ้มปลาไหล ใส่ปลาไหลมากินได้แล้ว บ่อันเฮ็ดได้ผลมาแล้วครับ เขาดีกันครับ ตุ่ม แกลลอนแบบนี้ครับ ถ้าแม่น ผู้ใด สานเป็นเขาเจ้าก็สานเอาเนาะแต่ว่า เฮา บ่าวอั๋นคิดว่าถ้าแม่น เฮามีวัสดุเหลือใช้แบบนี้เฮามาประยุกต์ใช้ดีกว่า แล้วก็ ปลาไหลมันก็เข้ากัน แต่คลิปนี้ บ่าวอั๋นสิ มาเฮ็ดมาบอกวิธีการเฮ็ด เป็นตุ้มปลาไหล ติดตามนะบ่าวอั๋นครับ สำหรับงานนี่เนาะคลิปก่อนบ่าวอั๋นก็เฮ็ดบอกวิธีการสานแล้วแต่ผู้ใด สานบ่ทันเป็นก็ ไปเบิ่งอีกก็ได้ครับ เพราะว่าบ่าวอั๋นบอกวิธีการแล้วครับ เท่าได้ง่าแบบนี้เนาะ เท่าได้ง่าแบบนี้แล้ว เท่าได้ง่าลักษณะนี้แล้วแต่ว่า ความกว้างของปากง่านี่ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็บ่ต้องมันใหญ่โพด บ่ต้องมันน้อยโพดครับ ตอกสำหรับสานง่านี่ เราต้องเหลาให้มันอ่อนๆน้อยๆเด้อครับพี่น้องอย่าเป็นติวเพราะว่าเดี๋ยวปลาไหลปลาเนี่ยมันเวลามันเข่าเนี่ยมันมันไปตามติวมันสิบ่เข่านะครับ พอได้ง่ามาแล้วเนาะ ใส่กรรไกรครับพี่น้อง นี่ครับ วัดจาก ไผ่กาวตัวสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ สามข้อมือครับ สามข้อมือครับ นี่แหละครับ สามข้อมือพี่น้องนี่แหละ จับปลายมัน มีดตัดครับ ใส่กรรไกรตัดก็ได้ ตัดขาดเลยครับ นี่ครับ มันเป็นลักษณะนี้เด้อ นี่ครับ มันพี่น้องกลับมา แต่งมันจังหน่อย แต่งมันเป็นซ่องนะครับ จับเบ็ดออก ให้มันเป็นจังซี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ พอได้แล้ว มันนี้บ่าวอันที่มาบอก ถึงเกลอนได้ป่ะเนี่ย ตัวเกลอนตรงนี้เนาะ ตรงนี้บ่พี่น้อง ให้พี่น้องวัด จาก นิ้วมือนะ สามข้อมือกันพี่น้อง สามข้อมือสี่ข้อมือละ ประมาณนี้เนาะ เอาไปประมาณนี้ละ บัดนี้ พี่น้อง ใส่ปลายมีดครับปลายมีดแหลม เจาะ เดี๋ยวบอลสิจอยเบิ่งเนาะ เฮ็ดแบบซ่าๆแล้วไปเรื่อยๆครับมันจะค่อยจำได้พี่น้องจำได้ครับเอาเฮ็ดเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเจาะให้มันเป็นแบบนี้ครับบ่ต้องปาดออกเด้อพี่น้องเด้อ เจาะมันเป็นแสกเป็นแสกแบบนี้นะครับ เอาปลายมีดแหลม เจาะเข้าไปก่อนแล้วเอากรรไกรแตงออกก็ได้ครับแตงแหกแหกกันเป็นให้มันเป็นแสกนี่นะครับ นี่ครับ พอพี่น้องเฮ็ดได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวบอกลืมบอก ปาด รัศมีของปาดแผลเนี่ยเนาะ ให้มัน สิซ้ำกันกับวงนี่แหละครับ วงง่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ถ้าสมมติว่าง่ามเขาบ่ลงเขาก็แต่งอีกไม่ก็ได้ครับ แต่งอีกก็ได้แต่งจนว่าให้มัน ให้ให้มันล้มวงง่านี่ครับ นี่ครับ ว่าเขาจะเอาง่าซุกเข้าไปได้พี่น้อง ซุกไปในนี้ นี่ครับ พอพี่น้องได้เฮ็ดแบบนี้แล้วเฮ็ดได้แบบนี้แล้วเนาะ พี่น้องก็แต่ง บีบเข้าไปครับ บีบเข้าไปหน่อยบ่ต้องตัดออกเด้อพี่น้องเด้อ บีบเข้าไปบีบแต่งมันเข้าไปนี่แหละครับ นี่ครับ บีบผิดรอบเลยครับ บีบแล้วแล้วมันจะเป็นจังมันจะเป็นจังซี่พี่น้องเนี่ย เป็นลักษณะนี้แหละ บีบเข้าไปเลยบีบมันเสีย บีบ พี่น้องไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดตรงนี้ออกที่เพราะว่าตัวนี้มันถีบังคับง่ามันอยู่นะ นี่ครับ ถ้าตัดออกมันมันเป็นกลมๆเลยนะมัน ง่าตัวนี้มันสิบอยู่ ครับมันสิบแน่น นี่ครับ พอได้ประมาณแล้วเขาก็เอาง่านี่ซุบเข้าไป นี่ครับ เข้าไปเลยครับ ให้ ปากง่านี่นี่ครับ นี่เนาะ ขอบง่านี่เนาะ เนี่ย ให้มันเสมอกับขอบด้านนอกของเจลอน ครับ มันจิแน่นนี่พี่น้องพี่น้องเพราะว่า ตัวข้างในมันบังคับเลยเด้แน่น บัดนี้ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็คือ เจาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนี้เอาเนี่ยมาขีดให้เบิ่งเนาะเพราะว่ายันพี่น้องบ่เข้าใจ เดี๋ยวว่าเอาเอา ปากกาเมจิกนี่ขีดให้เบิ่งนะพี่น้องเนาะว่าสิเฮ็ดแบบใดต่อไปเนาะ บัดนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือ เฮาเฮาเฮาตัดเจลอนแล้วแม่นบ่ เสียบง่าแล้วแม่นบ่ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เสียบหลักง่าครับ นี่เอิ้นว่าหลักง่าเนาะ บัดนี้ เบิ่งไปนำบ่าวอันซ่าๆเด้อพี่น้องเด้อ หลักง่ามันอยู่ซื่อใด เจาะซื่อนั่นครับ สมมุติว่าหลักง่านี่มันอยู่มันอยู่ซื่อนี่เนาะ เจาะให้ห่างจากปากง่า มาฮอดขอบขอบปิลอนครับ นี่ครับ เนาะบ่าวอันนี้เขียนให้เบิ่งนี่เนาะนี่เด้อ บ่าวอันนี้เจาะให้เบิ่ง ปลายไม่แหลมครับ นี่ครับ พอเจาะได้แล้วปั๊บ พี่น้องเสียบเลยครับพี่น้อง เสียบไปผมเจาะแล้วครับ นี่ครับ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับมันอยู่ซื่อใดเสียบซื่อนั่น นี่ครับ มันอยู่ซื่อนี่ก็เสียบซื่อนี่ บอลนี่เขียนขีดไปเบิ่งอีกเนาะ ซื่อนี่ ครับ ตอนเสียบลักง่านี่พี่น้อง พี่พี่น้องต้องค่อยๆโค้งนะพี่น้องเด้ออย่าให้มันหัก ถ้าตอกมัน มันหักมันมันมันสิ เวลาไปใส่มันสิได้บ่เฮ็ดใส่บ่ได้บ่ได้เที่ย แล้วก็บ่อันเริ่มบอกแล้ว ถ้าเสียบ หมองนี้ ต้องเสียบตรงขามเด้พี่น้อง เสียบเสียบตรงขามเด้เพราะว่า ง่าข้างในมันจะค่อยบ่เบี้ยว มันมันสิตรงนี่พี่น้องเออ ถ้าสมมติว่า หลักง่าหลักง่าเนาะ มันยาวโพด ตัดออกก็ได้พี่น้อง นะครับ เวลาเสียบมันค่อยบ่เสียบยาก นะครับ ครับ เสียบตรงขามก็ได้พี่น้องเด้อได้หมองนี้แล้วก็มาเสียบหมองนี้อีกตรงขามกัน นะครับ ก็เสียบลักง่าลงไปเลย ครับ ค่อยๆโค้งนะพี่น้องเด้อ อย่ามันทันได้หัก ถ้าตอกมันแข็งแล้วก็เอาน้ำลูบก็ได้ครับ เนี่ยครับ เสียบไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เสียบมันเป็นวงกลมครับ เสียบเป็นก้อนสีบัตถุเสียนได้พี่น้องเด้อ ไปมีเหลี่ยมเท่านี้แหละครับ ค่อย แทงลงไป พอตะล้มเสียนต่อครับ เสร็จใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ นี่ครับ อย่าแท่งหูใหญ่ด้วยพี่น้อง แท่งพอตั้งแต่ พอแต่หลุม เส้นตอกนี่แหละ นี่ค่อยบ่หลุม มันจะค่อยแน่นครับ ครับที่แล้วแล้วครับ เรียบแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเด้ เดี๋ยวเด้พี่น้อง มันไปเวลาเฮาแท่งเสียบลักต่อลักลักง่าเนี่ยเฮาก็แท่งเป็นวงกลมเหมือนกัน แต่ว่าเวลาเสียบก็คือเฮาเสียบตรงข้ามกันเนาะ เสียบนี่แล้วก็ยับขามาเสียบนี่ เสียบนี่ขามาเสียบนี่ นี่ครับตรงข้ามกันครับ ว่าง่าข้างในมันค่อยสิบ่เบี้ยวเนาะ นี่ครับ แล้วแล้วใส่ง่า แต่ว่าตุ่มปลาไหลบ่ทันแล้วเด้อครับพี่น้อง ยัง ยังขาดหูน้ำข้าวเนาะเขาจะเอิ้นว่าหูน้ำข้าว แล้วก็เจาะ เจาะหูหมดเลยเนี่ย เจาะอ้อมเจ็ดร่อนมาเลยแต่ว่าพื้นเท่ากับเจาะได้ครับพี่น้อง เจาะคือกันเดี๋ยวบ่าวอันที่พาเจาะ ว่าวิธีการเจาะเจาะเจาะใด เอิ้นว่า เจาะหูน้ำข้าวเนาะ นี่ครับ แต่ว่าใส่ง่าเรียบร้อยแล้วครับ ให้เป็นจังซี่ล่ะ พี่น้องผู้ใดบ่มีสว่านหรือว่า มีสว่าน บ่าวอันที่แนะนำให้ เอาหูประมาณใดเดี๋ยวบ่าวอันพาเฮ็ดเนาะครับเนาะ บ่าวอั๋น แนะนำให้ใส่ ดอกสามหุนครับพี่น้อง เจาะหูเนี่ยเนาะ ถ้าผู้ใดบ่มีสว่านก็เอาเหล็กซี่เอาก็ได้ครับ เหล็กซี่ ร่นไฟเฮ็ดปลายแหลมๆกับซี่ได้คือกัน เพราะมันเฮ็ดบ่ยากหรอกครับ มันขั้นตอน สุดท้ายขั้นตอนเจาะหูน้ำข้าวซื่อ นี่ครับ เจาะไปเลยพี่น้อง นี่ครับ เจาะไปเรื่อยๆครับ เจาะทั้งขางมาแล้วกันนี่ครับ เจาะทั้งขางมันเรียบร้อยแล้วก็มันเจาะดักเจาะเจาะเจาะก้นครับ ก้นพร้อมเวลาเวลาน้ำเขาเวลาเฮา ขี้ล้างเศษ เงี้ยมันก็หรือว่าน้ำขี้ตมน้ำหยังก็สิออกล้างง่ายๆครับ นี่เนาะตามนี้เนาะ เจาะไปเรื่อยๆครับ เนี่ยครับ เจาะเรียบร้อยแล้วครับ พี่น้องอย่าลืมเจาะ หูทึ่งฝาผมนะครับกับหูทั้งขางนะครับ เพราะว่ามันยังบ่ เวลาเราใส่ เวลาเวลาเราใส่ ตุ่มเนาะ บางทีเรา น้ำมันไหลเราใส่ประมาณ นี่แหละ เพราะว่าให้ให้น้ำมันถ่วมง่าเนาะ น้ำประมาณนี้ มันนี่หูจุ่มเครื่องนี่คือว่าให้อากาศมันเข้าครับ ให้ปลาไหลมันเวลามันเข้าไปกินแล้วมัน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 มีอากาศหายใจมันก็บ่ตายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ จุ่มที่มันเป็นเศษเป็นยังสิกะ เป็นไก่ครับพี่น้อง แตงตัดออกหน่อย นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ตุ้มปลาไหลซิ่งครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับผู้ง่าเป็นสีที่พี่น้องเด้อ ลักษณะง่าเป็นสีละเวลาใส่ขั้นตอนการใส่บ่าวอั๋นก็บอกไปแล้ว ก็ หวังว่าพี่น้องคงจะจำได้และเฮ็ดได้เนาะเพราะว่า บ่าวอั๋น เอาไปใส่แล้วแล้วก็ได้ผล ปลาไหลกับเขาคือกันครับกับตุ่ม ปลาไหลที่เขาเจ้าเอาไม้สานเอาไม้ไผ่สานเอาครับ นี่ครับ พี่น้องผู้ใด อยากสานอยากเห็นวิธีการสานง่าก็ก็ไป ติดตามคลิปที่ผ่านๆมาครับที่ที่บ่าวอั๋นเคยลงคลิปไปแล้ว ขั้นตอนการการสานการเตรียมตอก ก็ บ่าวอั๋นเฮ็ดไปแล้วคลิปก่อนนี่ครับ ก็ไป ติดตามคลิปนั้นก็ได้แล้วก็คลิปนี้ก็คือ ในง่าแล้วก็มา เฮ็ดเป็นตุ่มครับ เรียบร้อยแล้วครับ เวลากัน ให้มันก็ เอาเงียใส่ในนี้ครับ ให้ในฝาเปิดฝาออกครับ ใส่ลงไป นี่ครับ เวลาน้ำยำมันก็ พี่น้องก็เอา เสียบเขียว ได้ก็ได้มามัดที่เขาเจาะไว้หูไว้นะครับ ก็มามัดใส่หูนี่ครับใส่หมองหมองจับนี่ครับ ฝามันค่อยบ่ บ่เสียบ่เหียนะครับ เดี๋ยวบ่หาย เนาะ เดี๋ยวแบบเอาเงียปอนใส่นี่นี่ ปิดฝาไว้ แล้วก็ไปใส่เลยครับนี่ครับสำเร็จเรียบร้อย ตุ่มสำหรับตุ้มปลาไหลซิ่ง ครับ บ่าวอั๋นก็ ขอบคุณ สำหรับการติดตามนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่ มื้อนี้บ่าวอั๋นพามาเฮ็ด ตุ้มปลาไหลซิ่งครับ เฮ็ดจากวัสดุที่เราเหลือใช้แล้ว ลดยาฆ่าหญ้า ล้างน้ำผงซักผ้าให้มันสะอาด ซะก่อนค่อยมาเฮ็ด ได้แล้วครับนะครับพร้อมใส่แล้วนี่ครับ นี่ครับ หน้าตามันปลาไหลเข้าไปในนี้ ครับ เอาขี้ตุ่มท่าท่าจังหน่อยครับพี่น้อง ย่างไปใส่ขี้ตุ่มท่าท่าจังหน่อยปลาไหลค่อยบ่ตื่นครับเป็นตุ่มไม้ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่าวอั๋นก็ หวังว่า พี่น้องก็พอสิได้เนาะสิได้อยู่ดอกเบิ่งแล้วเพราะว่าบ่าวอั๋นอธิบายละเอียด ก็นำไปประยุกต์ใช้ได้ วิถีชีวิตหาอยากหากินครับ หว่านแหตกปลา ใส่ปลาไหล สำหรับคลิปนี้ก็ สุดท้ายนี้ก็ ให้พี่น้องอยู่สบายอยู่ดีมีแห้งเป็นสุขทุกคน บ่าวอั๋นก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ